ฮั่นแหน่เร่งชอบเร่งเครื่องเปล่า อ้าวได้หมดเลยปะเนี่ย นี่ไง นี่ไง โมโห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าใจเสียเพื่อนเล่นได้ อ้าว โอ้โหโดดอย่างนี้ เอ้าไม่นะ <laughs>
เกินละ
เกินไป มาอาพี่กบยังไม่เข็ดอีกเหรอ
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เอ้ยโดดหน่อย โอเค
Double kill.
อ่าละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Zill ในตำแหน่ง jungle นะทุกคน item rune พลังแสงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะตอนนี้ผมจะเล่นเป็นเขาเรียกว่าสายสมดุลนะทุกคน โอเค มามาดูวิธีการเดินเกมของซิวเม็ดฟ้านะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานนะทุกคน มากลับมามองว่าเซตนี้มันเป็นเซตที่ผมมองว่ามันสามารถเล่นได้ทุกทุก game นะทุกคนเป็นเซตสมดุล damage อาจจะ drop ลงนะแต่ว่าเราสามารถยืน fight ได้นานขึ้นประมาณนี้นะ มาแล้ว team fight อะเราเก่งแน่นอนนะ แบบโดดคูณห้าคูณหกอะ เฮ้ย เพื่อนมีประเด็นเหรอ โอเครีบขึ้นเป็นรองเท้าต้านทานเวทนะ ทำให้มังกรนะนะพี่ไบค์จะมาไหม โอเคสวย โอเค เอาเอากบเอากบเอาได้หมดเลย โอเค flicker นะ ได้ได้ flicker มาโอเคสวยจัดลิกเตอร์เอาลิกเตอร์ดิ stack ไม่โดน มันหนี <laughs> เจอไบค์วะ ฮั่นแหน่เร่งชอบเร่งเครื่องเปล่า อ้าวได้หมดเลยปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
นี่ไง นี่ไง โมโห
Double kill.
โอ้โหเอาจัดว่ะผมนึกว่าผมได้คิว
You have defeated an enemy.
ตึงอยู่นะเพื่อนเรา
Been defeated.
นี่ไงเดินเกมโหดสัตว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาสองคิวกับ assist มาสามนะ มาขึ้นเป็นเรียเรียวเบรซิ่งนะเรียกว่าอะไรไม่รู้นะทุกคนมาวน timing ต่อนะเราได้มังกรแล้ว
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
มารีบขึ้นเป็นดูดเลือดใหญ่นะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมหน่วงๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเน็ต อ่าเพื่อนเปิดเหรอ
เอ๋
ไม่มี punish เพื่อน
อ๋อไม่มีอ่ะ
ไม่มี punish แล้วก็ติด curse ด้วยอ่ะเสียงไป เฮ้ยไฟเหรอ เฮ้
Ultimate.
ยโอมาซับเราก็ตึงไป
An ally has been defeated.
กำลังไปเพื่อนกำลังไปเติมไฟ
Enemy double kill.
โอเค flicker นะ โอเคหนีรอดอยู่ อ้าวอ้าวพี่ฮายามาอย่างนี้สวยดิ
An enemy has been defeated.
สวยจัด
ไปไปนอนไป
Double kill.
ไปนอนไปลากมะม่วงซะ
ไม่ของแท้วะ ติด curse อยู่นะตอนนี้ เอ่อลิกเตอร์จะมาปะวะ โอเค
Enemy has been defeated.
ลิกเตอร์ what the fuck โอเคเข้าบูเพื่อนเข้าบูเข้าบูเข้าบู
พลังขึ้นไปอีก
โอเค สวย
Shut down. An enemy has been defeated.
โอ้โห เพื่อนเรา เกินไป พี่กบมานะ ไม่ได้เล่นนะนะ พี่ตัวเลนกลับบ้านนะเพื่อน มา เอาได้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 
โจมตีป้อมศัตรูเลย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค ประมาณนี้นะ ได้หมด แวนการ์ดมา อย่าให้มันรวบเพื่อน
An
เฮ้ย
โอ้ โหเรียบร้อยไปดิ
ally has been defeated.
เดี๋ยวมาเลย
Enemy double kill.
double kill เลยเหรอ
พี่โทษ
ไม่เป็นไร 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 อย่าใจเสียเพื่อน เล่นได้ เอ้า โอ้โห โดดอย่างนี้
เกินเกินเกิน้เกิน
โอ ไม่นะ
เกินละ
เกินไป
เกินเกินเกินช็อตนี้เกิน
เกิน
Defeated.
โดด
สี่กระโดดไปสี่กี่รอบอ่ะสี่ป่ะ
โดด เยอะอยู่เออ โดดต่อเนื่องอยู่
เกินอะจริง
โอเคประมาณนี้นะ ก็ซิล จะบับเม็ดฟ้านะ <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคน
สิ่งที่
มาเคลียร์เลนให้พี่ไบค์นะ เอา มา เดี๋ยวดันคลิป ดันป้อมให้พี่ไบค์นะทุกคน นี่ไง เฮ้ย เกือบตุยแล้วเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ต้องอาตินะ โอเค รอดอยู่ ประมาณนี้ โอเค เรามี
An enemy has been defeated.
เรามีเรียบิซิ่งนะ เราไม่ต้องกลับบ้านนะทุกคน เราออกไอเทมดูดเลือดอยู่แล้วนะ โอเค ประมาณนี้
สายลมพัดพา
ฝากด้วยนะพี่ไบค์
An enemy has been defeated.
โอเค เล่นได้นะ เดี๋ยวไปเติม เดี๋ยวไปเติม โอเค งั้นเข้า dark เข้า dark เพื่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเค เข้า dark เลยนะ เหมือนพี่ไบร์ท
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค ประมาณนั้น พี่ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ไม่ตายเหรอ
Double kill.
โอเค เกินไป ไปดูบนที เดี๋ยวดูให้ตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเหมือนพี่ไบร์ทเขา
ลมกำลังจะพัด
โอเค flicker นะ ไม่ โอเค รอดอยู่ ได้ดิ บีแจน ตกหลุมไปเนี่ยเพื่อน
เออ
<laughs>
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ประมาณนี้นะ อีลิน flicker โอฟไปแล้วนะ แข็งหมดแล้ว เรามีดูดเลือดอยู่แล้วนะ บูเขายังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่นะทุกคน ไม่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 อย่ารู้ผม โอเค ประมาณนี้นะ
An ally has been defeated.
มาดิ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 ไม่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 โอเค เราจะไม่กลับบ้านนะ โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค ผมกลับไป
Your team has destroyed a tower.
โอนทัมมิ่งต่อนะ โอเค ดูดเลือดจากคลิปนะ ลากมาก่อน ประมาณนี้
ไปดักต่อป่ะเอ๋
ได้นะ ก็เพิ่งผนิกไปด้วยดิ โอเค มา เลือดเต็มแล้ว เข้าดักเลยเพื่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเค อย่าเพิ่งเลนะเพื่อนเปิดละ
ข้าแบกรับไว้นั้น
เฮ้ย ต้องไปดูเพื่อนวะ ต้องไปดูเพื่อน ต้องไปดูเพื่อน เฮ้ย เปิดเลย เปิดเลย เดี๋ยวดูให้ ซับมากับผม ซับ
สายลมพัดพา
โอเคมันอยู่ L ซ้ายแหละ นี่ไง โอเค โอเค
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Onslaught. Double kill.
โอเค แล้วผมรอด ไม่รอดแล้วมาตานี้ <laughs> เฮ้ย
Triple kill.
เอาจัด โอเคจบแล้วปะเนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค
จบจบ
ไฟนี่เดือดจัด
จบจบ
เดี๋ยวอย่าพึ่งดิยังไม่ได้เล่นเลย
ยัง
ยัง ยัง
ยังไม่ได้เล่น
ยังไม่ได้เล่นเลย
กาซิลให้พลังแก่พวกเรา
มา ดูกันต่อนะอยากได้สามทางครับทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ สุดจัดเลยนะ งงฟาร์มอย่างงี้ <laughs> ให้มันเร็วดิ ดันเลยเพื่อนเดี๋ยวดูให้ โอเคดันเลยอยากได้สามทาง มาอ้าวพี่กบยังไม่เข็ดอีกเหรอ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เอ้ยโดนหน่อย โอเค
Double kill.
โอเค อ่ะจบได้ละพอใจละ <laughs> ได้เล่นละ
จบได้แล้วใช่ไหม
<laughs> จบได้ละอ่ะสามจังหวะก็ แต่พี่พี่ ฮายาเขาก็เกินไปแย่งผมหมดเลยอ่ะโห assist มาสิบสี่อ่ะเพื่อน มาก็ประมาณนี้นะคน <laughs> เดือดจัด โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคห้าดาวนะเดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึงนะว่าเราทำ damage ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ แต่ว่าเกมนี้ เอ็ม วี พี ก็ต้องยกให้พี่ฮายาเขานะ พี่เขาเล่น triple kill คูณสองเลยนะ เอาจัด โอเคสกอร์ก็เจ็ด หนึ่ง สิบสี่นะ การเงินผมก็ไม่ได้แย่นะแปดแปด โอเคมาดู item ก็เกือบ full นะทุกคน โอเครวมทำ damage ไปทั้งหมดยี่สิบหกเปอร์นะ teamfight เจ็ดสิบเปอร์เลยนะ โอเคครับก็ประมาณนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ Zill item สายสมดุลนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย